สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะจำได้ไหมคะ ถนนเส้นเมื่อวานที่ยังถ่ายให้ดูใช่ไหมคะ เห็นไหมคะตอนนี้ก็คือไม่มีกวาดหินดินทรายแล้วนะคะ เพราะว่าเขามา เก็บกวาดแล้วนะคะ ทำให้เดินสบายนะคะ แล้วเมื่อกี้ยังก็เห็นรถเหมือนเป็นรถทำความสะอาดถนนด้วยล่ะค่ะ ที่บ้านเราก็จะคล้ายๆกับไม้กวาดนะคะมาปัดกวาดถนนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะยังถ่ายไม่ทันเมื่อกี้นี่ค่ะ ตอนที่ยังจะถ่ายเขาวิ่งผ่านไปพอดีนะคะ แต่เหมือนจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวยังจะไป ไปถ่ายให้ดูนะคะ ถ้าทันนะคะวงเล็บถ้าทัน ก็เลยเดินสบายเลยนะคะทีนี้ ไม่มีกวาดหินดินทราย วันนี้อากาศลบหนึ่งลบสององศาอีกแล้วค่ะ เห็นฟ้าใสๆอย่างนี้นะคะ ตัวดีเลยค่ะ นี่จริงด้วยค่ะนู่นนะคะรถ อยู่ไกลๆรถเขาก็กวาดไปอย่างนี้แล้วค่ะ กวาดไปกวาดมามันก็จะ สะอาดไปเองนะคะเสียดายนะคะที่ยังออกมา ไม่จะเอ๋กับเขาพอดี เฮ้ยเสียงรถก็วิ่งผ่านไปแล้วค่ะ ฟ้าใสๆอย่างนี้ทำไมโหดร้ายกับ เราก็ไม่รู้นะคะหนาวนะคะนี่ เห็นไหมคะคนข้างหน้าเอี้ยงก็ใส่อย่างนี้เลยนะคะเอี้ยงก็ใส่ไม่ต่างกันหรอกค่ะ แล้วก็ลมแรงด้วยนะคะก็ต้องใส่ขนาดนี้ โอ้ยกว่าจะได้ เจอแสงแดดเอ้ยเหมือนเขาจะกลับมาเลยค่ะ นู้นนะคะ เห็นอยู่ไกลๆโอ้ยไม่ใช่เขาเดินไปหน้าเรื่อยๆนะคะนี่ เข้าไปจนสุดถนนเส้นนี้เลยนะคะไปแล้วค่ะเห็นแต่หลังไวๆค่ะแล้วยังก็เพิ่งมาถึงสถานีที่ยังต้องมาต่อรถ บัสรถเมล์นี่นะคะนี่นะคะลงจากขบวนรถคันนี้แหละค่ะ แล้วก็จะเดินตรงไปเห็นไหมคะรถก็จะสวนกันเลย เราก็จะเดินตรงตรงมานะคะ เพื่อมาเลี้ยวขวาเราก็เดินลงไปข้างล่างนะคะที่นี่สามารถแบบจะเดินเข้าไปในห้างหรือว่าจะเดินมาอีกนิดนึงก็จะมีที่ลงนะคะเหมือนฝั่งโน้นนะคะก็คือที่ลงแบบไม่ต้องเข้าไปในห้าง อันนี้ก็คือที่ไม่ต้องเข้าไปในห้างเหมือนกันนะคะมีลิฟต์ให้ด้วยนะคะแต่เอี้ยงชอบเดินนะคะ สงสัยว่ารถที่เอี้ยงกำลังคอยนี่น่าจะไปแล้วนะคะเพราะว่าที่ป้ายรถเมล์นั้นคนไม่มีแล้วนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ คันอีกคันนึงกำลังมา เรื่อยๆนะคะนี่แหละค่ะ โอ้ย อากาศอย่างนี้ก็ทำให้ผู้คนหนาวได้นะคะนี่นี่แหละค่ะ เออ ค่ะแล้วก็เลิกเรียนตอน บ่าย สาม ห้านาทีสิบนาทีนะคะ ก็นี่นะคะเกือบจะสี่โมงแล้วค่ะมาถึงบ้านแล้วค่ะเพิ่งขึ้นจากสถานีเมโทรนะคะ เฮ้ยตอนเช้านะคะอากาศเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วพอตกตอน บ่ายสามโมงสี่โมงนี่คือท้องฟ้าเปิด อย่างสดใสเลยนะคะ ถนนนี่โล่งไหมนะคะไม่ว่าจะเช้าหรือเย็นนะคะ โล่งตลอดค่ะ เรารีบเดินกลับบ้านกันดีกว่านะคะจะทำกับข้าวแล้วนะคะ ค่ะแล้วเราก็เอี้ยงกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะก็จะทำอาหารกินนะคะวันนี้ก็จะเป็นพาสต้านะคะแต่เราจะใส่เป็นเหมือน ไส้กรอกอะไรเล็กนะคะที่ยังชอบซื้อมากินนะคะนี่แหละค่ะใส่ลงไปลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะ เออนี่ค่ะหน้าตาจะเป็นประมาณลักษณะอย่างนี้ตาม ตามรูปเลยนะคะถ้ายังจะทำให้เหมือนนะคะ ก็ส่วนประกอบก็แป๊บนึงนะคะใช้ไม่เยอะค่ะ ก็ไม่น่าจะนานนะคะประมาณเก้านาทีก็ ก็กินได้มั้งคะ ยังขอไปหั่นไส้กรอกก่อนนะคะเอ๊ะก็จะเติม มะเขือเทศด้วยค่ะอันดับแรกก็เปิดไฟให้ร้อนก่อนจะเอาไส้กรอกมาทอดนิดหน่อย ค่ะ ท้องก็ร้องค่ะไปหาของกินก่อน ค่ะแล้วนี่ก็คือไส้กรอกที่เอี้ยงไปหั่นมาแล้วนะคะเอี้ยงจะนำลงไปทอดก่อนนะคะเขาบอกให้ทอดไปก่อนหน่อยนึง เสียงดังมากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็จะเอามะเขือเทศตาม ถ้าเขาบอกมาเยี่ยงทำนะคะส่วนประกอบตรงที่ใส่ นี่ค่ะฟังเสียงเข้าไปก่อนนะคะยังขอตัวไปหั่นมะเขือเทศลูกนี้ก่อนนะคะยังก็จะใส่น้ำไปนะคะห้าเดซิลิตรนะคะแล้วก็ค่อยตามด้วย ไอตัวนี้ มันจะเป็นยังไงอันนี้ห้าเดซิลิตร แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ เขาบอกมาสูตรนี้เราก็จะทำตามสูตรเขา แล้วก็คอยให้น้ำเดือดก่อนนะคะเขาบอก ถึงจะใส่ผง อาหารสำเร็จรูป อืมข้างในเขาจะมีสปาเกตตี้ ที่ยังไม่สุกอะค่ะเป็นเส้นดิบๆอยู่นะคะกับ เป็นผงๆอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคะเอ๊ะไม่เรียกไม่ถูกค่ะ แล้วก็เป็นผงๆก็เหมือนเมื่อวานนะคะที่ อิตาเลียนก็จะเป็นผงๆแล้วตอนนี้ก็คอยให้น้ำเดือดอย่างเดียวนะคะ ค่ะระหว่างที่คอยให้น้ำเดือดใช่ไหมคะเอี้ยงก็เลยนี่ค่ะตอนนี้ไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะนู่นแหละค่ะ สว่างจ้าเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขามืดก็ ก็เห็นแต่ความมืดนะคะอย่างที่ ตอนที่เอี้ยงอย่างก่อนหน้านั้นค่ะที่เอี้ยงหน้ามืดหน้าดำนะคะเพราะว่าเอี้ยง อาศัยไฟธรรมชาตินะคะเขาส่องแสงก็จะสว่างถ้าเขาไม่ส่องแสงก็จะมืดเลยนะคะ น้ำใกล้จะเดือดแล้วโอ้ยเดือดแล้วนะคะเอี้ยงใส่ให้ดูเลยนะคะ ไหนๆก็เห็นน้ำเดือดแล้วเราก็อย่าช้าเลยใช่ไหมคะ น่าจะปะใช่ค่ะเขาบอกว่าเก้านาทีก็กินได้ เชื่อเขานะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ คอยเวลานะคะ มันจะออกมาเหมือนตามเขาหรือเปล่านะคะนี่ ต้องเอาให้หมดทุกหยดค่ะ เดี๋ยววันหลังจะไปลองไปซื้อเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่ามาลองดูนะคะ ว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ยังจะชอบกินนะคะ ถ้าทำเองก็ ก็กลัวจะเสียของนะคะ ซื้อที่มันเป็นสำเร็จมาดีกว่าใช่ไหมคะ รับประกันว่าไม่เสียของแล้วก็กินได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็กำลังเดือดผุดๆขึ้นมาเลยนะคะ เอี้ยงก็ต้องคน นิดหน่อยนะคะ เขาบอกว่า ให้คนนิดหน่อย เดี๋ยวมันติดกระทะนะคะ ไม่หรอกมั้งคะ เดี๋ยวมันจะสุกไม่ทั่วถึงกันนะคะ ก็ต้องอันนี้หน่อยนึงนะคะ วันนี้ก็แดดดีนะคะ นี่ยังจะปลูก จะปลูกต้นไม้ยังดีไหมคะนี่ ปลูกผักสวนครัวนะคะ ยังไม่ได้ไปทำอันนี้เลย ผักสวนครัว ริมรั้วอะไรเราเนี่ย ระเบียงก็กระจิ้งหนึ่ง เมื่อกี้กี่นาทีเอ่ยที่ยังนับอยู่ยังก็ลืมแล้วค่ะ ยังไปดูใหม่ก่อนนะคะ ยังรู้แล้วค่ะว่าทำไมเขาให้ใช้แค่เก้านาที ยังเพิ่งนึกออกค่ะ เพราะว่าสปาเกตตี้เขาใช้เวลาลวกหรือว่าอันนี้แค่เก้านาทีเองนะคะ เพิ่งนึกออกค่ะว่าอ๋อมันมีเส้นสปาเกตตี้ก็เลยใช้เวลาไม่นาน อันนี้ก็จะเป็นพาสต้า ลูกชิ้นนะคะ อีกไม่กี่นาทีค่ะก็จะได้กินแล้วนะคะนี่โอ้ยจะลองชิมดูนะคะแต่เมื่อวานนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอกินได้แล้วค่ะ ยังคิดว่าอาหารเม็กซิกันสำเร็จรูปนี้ อร่อยนะคะ รองลงมาก็น่าจะเป็นอาหารสเปนจริงๆนี่แหละค่ะแต่อิตาเลียนนี่ไม่ไหวนะคะสำเร็จรูป ตอนนี้ยังคิดว่ากำลังจะสุกได้ที่นะคะเพราะว่าน้ำที่ใส่ไปห้าเดซิลิตรนี่เหมือนกับเขาเคี่ยวลงแล้วนะคะไม่เหมือนเมื่อวานนะคะ นี่นะกำลัง แบบเหมือน ข้นนะคะเหลือน้อยๆนะคะ หรือว่ายังจะใช้เวลานานเกินไปคะนี่ ก็อีกสองนาทีนะคะยังก็จะได้ปิดเตาแล้ว หรือว่ายังไงคะนี่น้ำมันจะหมดก่อนมันจะอร่อยไหมคะ สีออกเหลืองๆ แต่กลิ่นหอมชื่นใจนะคะน่าจะอร่อยอยู่นะคะ สักครู่ค่ะแล้วยังจะยกออกจากเตาแล้วแล้วยังก็ยกออกจากเตาแล้วนะคะโอ้โหได้แสงแดดมาช่วยนี่คือทำให้สีอาหารนี่คือ น่ากินมากๆเลยนะคะ กินร้อนร้อนๆนี่นะคะเหมือนน้ำวานจะได้รู้แต่อันนี้คือยังกำลังต้มไข่นะคะ ต้มไว้กิน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องซื้อไข่ไปแล้วยังจะต้มต้มไว้ทีละหกใบหรือว่าสี่ใบนะคะจะจะต้มทั้งแผงเลยมันก็จะล้นหม้อนะคะก็ต้มทีละหกใบก่อนนะคะมาดีกว่านะคะเรามากินด้วยกันดีกว่าค่ะแล้วเอียงก็กินผสมกับอันเมื่อวานนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้คือเอียงห่อไป ห่อไม่หมดนะคะเอียงก็เลยเหลือไว้ครึ่งนึงซึ่งอันเมื่อวานก็เป็นสปาเกตตี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าใส่เป็นของอิตาเลียนค่ะแต่วันนี้ อืมเดี๋ยวเราจะชิมดูไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าคะ ชิมกับไอ้นี่ก่อน กับสปาเกตตี้อย่างเดียวว่ามันจะอร่อยเหมือนกันไหม รสชาติ จะคล้ายๆจะบอกว่าคล้ายๆกับเครื่องปรุงมาม่ามันก็จะ ไม่ใช่นะคะ แต่ออกมีความคล้ายคลึงกันนิดหน่อยนะคะอย่าพูดให้เครื่องปรุงเขาเสียหายเลยนะคะตรงแต่ว่า ปากจะไม่ถึงอาหารประเภทอย่างนี้นะคะยังคิดว่า มันก็กินได้ค่ะ มาค่ะมากินกับเอี้ยนะคะ ร้อนๆอยู่เลย